ไม่ไหวทัก IG มาเลยนะคะ IG อะไร IG ตัวนี้เลยค่ะพี่เป๊กเหรอ IG ตัวนี้เลยนะคะพี่เป๊กค่ะ สวัสดีนะคะ เกินไปมุยเกินไปมุยเกินไปมุย
ให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่เธอต้องการหากมีปัญหาอย่าตั้งคำถาม
ใครสนใจอยากคอด้วยนะคะคอส่วนตัวทัก IG มาเลยนะคะใครอยากคอส่วนตัวทัก IG มาเลยนะคะมี500กับ 1,000 นะใครที่แบบว่าอยากคออยากนัดเป็นตอนกลางคืนได้นะถ้าใครสะดวกตอนกลางคืนนะคะ นัดล่วงหน้าได้นะนัดล่วงหน้าได้นะคะ ใครที่สะดวกกลางคืนนะนัดได้นะ ขอบคุณนะคะผม สวัสดีนะคะผม ใครจะนัดเป็นกลางคืนได้นะใครที่สนใจอยากคอนะคะใครอยากคอทัก IG หนูมาเลยนะคะ คอตอนนี้ก็ได้นะ คอตอนนี้ก็ได้ถ้าใครสะดวก คอตอนนี้ก็คือทัก IG มาเลย เดี๋ยวขอตอบลูกค้าแป๊บหนึ่ง ขอตอบลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ เอาตอนนี้เลยทัก IG มาค่ะพี่ใครโอนก่อนก็คือได้คอก่อน ใครโอนก่อนคอก่อนประมาณนั้นนะคะ ครับครับจัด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  ใครอยากเสี่ยวก็ทักมาเลยจ้า ถ้าเป็นลูกค้าเก่าทักไลน์หนูมาเลยลูกค้าใหม่ทัก IG หนูมา ลูกค้านะคะ ทักมาจองคิวได้ทักมาจองคิวได้นะ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว คอส่วนตัวคอส่วนตัวจะไหวกว่านี้คอส่วนตัวคอส่วนตัวคอส่วนตัว ตลก ตลกลูกค้านะบางทีลูกค้าแบบ กวนตีนอยู่นะบางที ทักมาจองคิวได้นะคะใครที่ไม่สะดวกตอนนี้ นัดเป็นกลางคืนได้ นัดเป็นกลางคืนได้นะคะ แต่ใครอยากคอตอนนี้ก็คือมาเลยพร้อมค่ะ ใครอยากคอตอนนี้ก็มาเลยหนูพร้อม <laughs> พร้อมมาก พร้อมพร้อมแบบพร้อมพร้อมอ่ะเออ
การจะไม่ไหวแค่เป็นตัวฉัน
เท่าไหร่ค่ะมี500กับ1,000ค่ะ1,000บนล่างนะคะ500ข้างบนอย่างเดียว สวัสดีค่ะ เท่าไหร่คะมี500กับ1,000ค่ะพี่ ทัก IG สอบถาม IG ได้ ทักมาจองคิวได้ค่ะ ใครอยากคอตอนนี้ก็ทักมาเลย
Just give me the light and pass the joe. What's another buckle of more? Yeah, let me know my sides and I got to know which one is gonna catch my flow. 'Cause I'm in the box and I got my dough. What's another buckle of more? Yeah, them looking high, but I got to know.
ไม่ไหวบอกไหวนะไม่ไหวบอกไหวนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครสนใจคอทัก IG มานะคะ ใครอยากคอทัก IG มาเลยนะคะ
Yo, shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss?
ไม่ไหวบอกไหว นะไม่ไหวบอก
Annabella shake that thing, yeah.
ไหวเลย
Da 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 da. Jody and Rebecca.
<laughs> ทักแล้วโอเคค่ะ
Shake, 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 shake that, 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 shake, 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 shake that.
ใหม่วันนี้ฉีดล็อกเขียนลิ้นจี่วิตามินซีสูงพร้อมกลูต้าอร่อยสดชื่นดื่มได้ทุกคน
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่งนะรอให้ แป๊บหนึ่งหนูขอตอบลูกค้าแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจองคิวได้นะคะใครสนใจอยากคอส่วนตัวทัก IG หนูมาเลยนะคะ ใครอยากคอส่วนตัวทัก IG หนูมาเลยนะคะ ทัก IG มาเลยค่ะ เรียนเสร็จยังหาแบบครูมาสอนเพศศึกษาอยู่ ไม่มีครูแบบสอนเพศศึกษาเลย กำลังตามหาครู <laughs> รับคอเหรอคะ รับคอนะคะใครสนใจทัก IG หนูมาเลยนะคะ ใครสนใจทัก IG มาเลยนะคะมี500กับ 1,000 นะคะมี500กับ 1,000 นะ คอตอนนี้ก็ได้นะใครที่สนใจอยากคอตอนนี้นะ ใครอยากคอตอนนี้ทัก IG มาเลยนะคะ เพราะว่าหนูลงไลฟ์500ได้กี่นาทีรายละเอียดจะอยู่ใน IG เลยนะคะพี่500ได้แต่ข้างบนนะ500ได้แต่ข้างบนโอเคปะ อะไรของพี่มอสคะพี่มอส อกหักเหรอ ไม่ได้เล่น IG ได้ค่ะทักในวีโก้ได้ ทักในวีโก้ได้ค่ะ กินเหล้าเยอะคอหงคอแห้ง สวัสดีนะครับผม ไม่ได้ไลฟ์กลางคืนมา 2-3 วันแล้วอะ ก็จะเห็นเขาเข้าออกออกแล้วเราเนี่ย สวัสดีค่ะ ตาแข็งมากวันนี้สู้ชีวิตเพราะว่า กินกาแฟตั้งแต่ ไม่เห็นตอบ พี่ทักมาในไหนคะ ถ้าทักใน IG หนูตอบเลยนะคะ ถ้าใน IG หนูตอบเลย แต่ถ้าใน Bigo ไม่ค่อยตอบ ไม่ค่อยตอบนะ ใน Bigo อะ ใน IG หนูจะตอบเลยนะคะ IG ทักมาเหรอ เดี๋ยวขอเข้าดูแป๊บหนึ่ง เข้าดูแป๊บหนึ่ง ฟอลมาหรือยัง ไม่เห็นขึ้นนะ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี500กว่าคนเด้อ เห็นแค่นี้ก็ลุกแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ติ๊ก จะมาลุกอะไรขนาดนั้น อ๋อ นี่ไง นี่ไง แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไปหาได้ที่ไหน 1,000ทำอะไรได้บ้าง 1,000ได้บนล่างนะคะพี่ 1,000บนล่างเห็นหมดเลยนะ 500ได้แต่500ได้แต่ข้างบน 500ได้แต่ข้างบนนะคะ 500ได้แต่ข้างบนนะ อารมณ์ประมาณนั้น ใครสนใจทัก IG หนูมาแล้วสอบถามรายละเอียดหนูก่อนที่จะตัดสินใจโอนได้นะ ใครที่แบบสนใจนะคะ อยู่แถวไหน อยู่ในใจได้ปะ อยู่ในใจได้ปะ อยู่ในใจได้ไหม <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สะดวกตอนไหนทักมาจองคิวก่อนได้นะคะ สะดวกตอนไหนทักมาจองคิวก่อนได้นะ IG สำหรับคุณคอนะสำหรับคุณคอนะไม่งงกันนะ แป๊บหนึ่งกี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> ลูกค้าตอบรับ IG หน่อยครับโอเคกำลังไล่ตอบนะคะทุกคนค่ะหนูกำลังไล่ตอบนะ <coughs> กำลังไล่ตอบนะคะใจเย็นใจเย็นใครโอนก่อนคอก่อนนะ ใครโอนก่อนคอก่อนนะคะ ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นใจเย็น ลูกค้าเร่งเลยเหรอ <laughs> ใช่ ใจเย็นใจเย็น เอาตามคนที่โอนใครโอนก่อนก็คือคอก่อน โอ้ดึกมาก ดึกมากนะคะทักใน IG หนูมาเลยนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ จองคิวด้วยใช่จองคิวจองคิวเป็นกี่โมงก็ได้นะ <laughs> ของพี่คงจะปีหน้าไม่ไม่ไม่หนูจะเอาคนที่โอนก่อนใครโอนก่อนก็คือหนูจะคอก่อนนะคะ โหลูกค้านะตีสองตีสองไม่ใช่หนูนอนแล้วเหรอตีสองอะ ส่งเลขบัญชีให้หน่อยได้ค่ะแป๊บหนึ่งใจเย็นค่ะใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะคะ รีบเหรอรีบเหรอ <laughs> สวัสดีนะคะใครสนใจอยากคอทักไอจีหนูมานะคะ จริงๆจริงๆก็อยากได้ลูกค้าตอนนี้นะ ไลฟ์ตั้งแต่เมื่อคืนเปล่าเนี่ยไม่เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์นะ เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะ เมื่อคืนนี้นอน เมื่อคืนนี้นอนอะ นอนเร็วมา2 วันแหละ หนูนอนเร็วมา2 วันแหละ ให้ทัก IG มาสอบถามรายละเอียดแล้วก็นัดคิวก่อนนะคะนัดคิวได้นะ ให้นัดคิวนะ กลัวคิวมันชนกันอย่างเงี้ยกลัวคิวมันชนกัน กลัวคิวมันชนกันน่ะทักมาจองคิวก่อน แป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆหนูกำลังไล่ตอบ อย่ารีบอย่ารีบ มีบัตรคิวให้ไหมไม่มีไม่มีพี่ไม่มี ไม่มีให้ทัก IG มาแล้วก็ใครโอนก่อนก็คือได้คอก่อน ใครโอนก่อนได้คอก่อน บางทีอ่ะมันโอนมาพร้อมกันเนี่ย โอนมาพร้อมกัน3 คนเนี่ย3 คน บางทีหนูก็ <laughs> ชนกันมันชนกันไง เดี๋ยวนะคะ จองคิวได้นะ ใครไม่สะดวกตอนนี้จองเป็นกลางคืนได้นะทักไลน์ไปแล้วโอเคค่ะพี่ใจเย็นนะ ลูกค้าค่ะตี 2หนูไม่ใช่หลับแล้วหรอ ลัดคิวพี่ละหัวยอ ไม่ใครโอนก่อนหนูก็คือให้เขาคอก่อนไงให้สิทธิพิเศษคนคอเอ้ยให้โอนก่อน บางคนนะบางคนจองคิว บางคนจองคิวแล้วก็ไม่มาคอนะแบบจองคิวอย่างเงี้ย มันเขาเรียกอะไรนะมันเสียผลประโยชน์คนที่อยากคอ ผมพร้อมโอนครับครับใจเย็นครับพี่ เดี๋ยวหนูจะลงไลน์ให้แป๊บนึง เดี๋ยวหนูจะลงไลน์ให้แป๊บนึงนะคะ เรียนจบยังเรียนจบแล้วค่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวทุกคนค่ะเดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์แล้วนะ ลูกค้าเร่งและ ลูกค้าเร่งและ เดี๋ยวจะขึ้นมาไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวจะขึ้นมาไลฟ์ใหม่นะคะขออนุญาตลงไปคอก่อน ขออนุญาตลงไปคอก่อนนะ add ไลน์ไปได้ไหมได้ค่ะทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นมาไลฟ์ใหม่นะคะขออนุญาตลงไปคอกับลูกค้าก่อน ใครสนใจนะคะทัก IG หนูมาพร้อมโอนก็เตรียมตัวแหละ ความมั่นใจเจอสิ่งที่ ใช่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 ใครสนใจนะคะทัก IG มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะ โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวขึ้นมาไลฟ์ใหม่เดี๋ยวขึ้นมาไลฟ์ใหม่นะคะไปแล้ว